สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้พามาพบกับ มีทั้งสัตว์ป่าสัตว์ ทะเลนะครับ แล้วก็ไดโนเสาร์ อยู่กันบนใบไม้ นี่เจ้าตัวนี้ ตัวแรกของเรานะครับ ก็คือเจ้าสเตโกซอรัส นี่วางไว้ขอบๆหน่อย ตัวเล็กๆนะครับ เจ้าตัวที่สองก็คือเจ้าบัมปี้ เจ้าแองคิโลซอรัสนะครับนี่ตัวเล็กนะครับ น่ารักเลย ส่วนตัวที่สาม เจ้าตัวนี้นะครับ ดูหน้าตาดุดุตัวเล็กๆนี้ก็ อัลโลซอรัสนะครับ แล้วก็ตัวต่อไป เราจะเน้นไดโนเสาร์ก่อนเลยนะครับ เจ้าตัวนี้มีหงอน พาราซอโรโลฟัสนะครับ ไดโนเสาร์มีหงอน นี่ แล้วก็เจ้าตัวนี้สีเขียวๆหัวมีโหนกนิดนึง ก็คือไรคิโอซอรัส นี่ผ่านไป5ตัวแล้วนะครับ ตัวที่6เจ้าตัวนี้ก็ไทรเซราทอปน้อยนะครับ Little Triceratops เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าปูนั่นเองครับ นี่สีสวยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ killer whale ก็วาฬออก้านะครับ ก็ตระกูลโลมา นี่แล้วก็ อ้าวมีไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เจ้าตัวนี้ก็ไดเมโทรดอนนะครับ นี่ตัวสีเขียวอ๋อยมาเลย แล้วก็ เจ้าตัวนี้นะครับ กุ้ง lobster สีสวยมาเลย เจ้าตัวสุดท้าย เอ้ยยังไม่สุดท้ายนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือกวางอิมพาลานั่นเอง อิมพาลา ก็จะเป็นตัวผู้นะครับ มีเขา ส่วนเจ้าตัวนี้ starfish ก็ปลาดาวทะเลนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวสัตว์บนใบไม้ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ